ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าวันนี้นะครับทุกคนก็คือพี่จะมารีวิวกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะน่าจะประมาณสัปดาห์หน้านะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับและถ้าคนไหนนะครับที่เล่นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็เตรียมรับแรงกระแทกของราคาถูกๆที่ได้โคตรคุ้มนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ของราคาถูกและโคตรคุ้มนะครับก็คือ ต้องเป็นกิจกรรมตลาดแห่งความมืดที่ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวใหม่กิจกรรมฟรีๆนะครับทุกคนที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนและ คลิปนี้นะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับเนาะและพี่จะมีการแจกเพชรด้วยนั่นแหละนะครับทุกคนมาเรามารีวิวกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมตลาดความมืดกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มี สามสี่ ตลาดเลยนะครับที่แบบว่าพี่จะรีวิววันนี้นะครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับสำหรับอันแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือแบบว่า Ice Wall นะครับที่แบบว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมตลาดความมืดนะครับทุกคนก็เป็น Ice Wall ที่โคตรจะเท่และเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมตลาดความมืดที่ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเพราะว่า อันนี้อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับพี่บอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ใช่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเอ้าจังหวะนี้พี่หยุด stop ไม่ได้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็ถือว่าเมื่อกี้มันหยุดไม่ได้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าหยุดคลิปก่อนนะครับทุกคนก็คือ ได้มา แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็สังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นทางด้านของ Ice Wall นะครับทุกคนแต่นี่เลยนะครับทุกคนโอ้โห โคตรจะเท่เลยนะครับมีคนให้เท่กว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเรียกได้ว่ามันเท่จัดเลยนะครับเอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของสกิน ice wall ตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเอฟเฟกต์เยอะจัดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นสกิน ice wall ที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็มีสกินปืนนะครับมีท่าทางเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะไม่อาจแบบว่า ไม่มีของเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ของที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแต่ละอันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรจะสุดเลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับ หรือว่าอยากเล่นนะครับในสองกิจกรรมนะครับ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็มีท่าทางเยอะแยะมากมายนะครับ ที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีคาตานะด้วยนะครับ ทุกคนมี skin บูดากอนนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นแบ็คพิงค์นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของเรียนอัพนะครับทุกคนอันนี้เป็นหนึ่งตลาดนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตของเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมหรือว่าหนึ่งอีกตลาดนะครับ ทุกคนก็เป็นตลาดแห่งความมืดนะครับที่ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับตลาดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีของให้เราแลกเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่ามีให้เราแลกเยอะขึ้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีซุดต่างๆเยอะแยะมากมายให้เราแลกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีซุดนักแข่งด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าซุดนักแข่งนะครับเรียกได้ว่าโคตรโหดเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือท่าทางยื่นกุหลาบนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าทางยื่นกุหลาบนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ ท่าทางนั่งรถนะครับนอนที่แบบว่าแค่ ห้าสิบ เพชรเองนะครับทุกคนแล้วก็มีชุดผู้หญิงชุดผู้ชายเป็นชุดกีฬานะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นชุดที่หลายๆคนนะครับน่าจะอยากได้นะครับเพราะว่ามันสวยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชุดกีฬานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับใครบอกว่าหมดเท่านี้นะครับทุกคนก็ยังมีอีกนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของท่าทางอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีท่าทางประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับมีดวงตาด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ นี่เลยนะครับยังจะมีทางด้านของอีกหนึ่งตลาดของความมืดนะครับที่แบบว่าตัวนี้โหดสุดแล้วนะครับในเซิร์ฟนอกนะครับมีโอกาสอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเป็นชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับแล้วก็มีชุดนะครับนอน robot ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับมีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับมีชุดที่หลายๆคนเรียกร้องขอกันมาแน่นอนนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามันโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่า แต่ละชุดแต่ละเซตนะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าทางตัวนี้นะครับก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเท่มากนะครับทุกคนแต่ละท่าทางนะครับน้องก็ถือว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับน้องก็จะมีโอกาสอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับเป็นกิจกรรมตลาดความมืดนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะอยากได้หรือว่าเข้ามาดูคลิปแล้วอยากได้นะครับก็ใจรอแล้วกันนะครับประมาณสัปดาห์หน้านะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเรียกร้องขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะว่าพี่จะมาแจกวันไหนนะครับเนาะพี่จะอัปเดตให้ดูวันไหนนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับสำหรับเรื่องกิจกรรมตลาดความมืดนะครับส่วนเรื่องแจกนะครับเนาะจะแจกภายในแบบว่าวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะครับเนาะก็จะพยายามทยอยแจกให้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมอยากได้ที่สองกิจกรรมนะครับทุกคนก็คืออย่าลืมที่พี่รีวิวมานะครับทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้เล่นเหมือนกันนะครับและคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับและถ้าอยากได้ของฟรีๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกพี่แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย